สวัสดีครับ จะมาพูดถึงวิธีการใช้งานที่ปัดน้ำฝนนะครับ เริ่มจากเลยนะครับ เราดึงก้านลงสุดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดหนึ่งครั้งนะครับทำความสะอาดกระจกหนึ่งครั้ง ต่อมานะครับ เรายกขึ้นมาที่ตำแหน่งแรกนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ตัว A นะครับ จะทำงานแบบออโต้ให้เรานะครับ เป็นที่ปัดน้ำฝนออโต้กรณีที่เรามีน้ำฝนนะครับ ตกหนักที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดเร็วนะครับ ถ้าตกแบบช้าๆเบาๆที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดแบบช้าๆให้เรานะครับทำงานอัตโนมัติเลย ต่อมานะครับเป็นแบบแมนนวลครับตำแหน่งแรกนะครับ ก็จะปัดแบบช้าๆหน่อยนะครับ และที่สำคัญเราสามารถตั้งรอบในการปัดตรงนี้ได้ด้วยนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้เลย ต่อมานะครับ ระดับที่สองนะครับ ก็จะปัดเร็วขึ้นครับ กรณีฝนตกมากๆเลยหนักๆเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถตั้งรอบตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ รอบความเร็วตรงนี้ได้เลย และต่อมาครับ เราอยากจะฉีดน้ำนะครับ ก็สามารถดึงเข้าหาตัวแบบนี้นะครับ ฉีดน้ำและที่ปัดน้ำฝนก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ด้านหน้าจะดึงเข้าหาตัว แต่ถ้าเป็นรถยนต์ Ford Everest นะครับ ด้านหลังนะครับ จะฉีดน้ำทำยังไงครับ ดึงออกดันออกไปนะครับ ก็จะมีการฉีดน้ำแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้นะครับ และเราจะตั้งแบบแมนนวลครับ เราตั้งได้สองระดับนั่นเองครับ ระดับแรกนะครับ ก็จะปัดแบบช้าๆนะครับ และตั้งรอบตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ รอบความเร็วตรงนี้หมุนได้เลยครับ หรือต่อมาครับ ระดับที่สองก็จะปัดเร็วขึ้นนะครับ และสามารถตั้งรอบแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการใช้งานที่ปัดน้ำฝนนะครับ ของ Ranger และ Everest นั่นเองครับ